ก็คลิปในวันนี้เนาะก็จะเกี่ยวกับ TD02 นะของภาค New Drive นั่นเองนะก็จะเป็น Danger World นะครับที่มาอยู่ในจักรวาลใหม่นะครับผมก็ก่อนที่ไปดูคลิปนี้กันก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด
อืม
Subscribe เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเนาะเราจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราอีกด้วยครับส่วน Discord นะสามารถเข้าได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปเลยหรือที่แบบในช่องก็ได้เช่นกันครับส่วนพวกกฎอะไรพวกนี้ของ New Drive แล้วก็ไปดูคลิปเก่าก็ได้นะครับหรือว่าจะไปดูคลิปของช่องทางการก็ได้เนาะเนาะ โอเคครับไปเริ่มที่ใบแรกกันเลยดีกว่าครับ
ใบแรก อาร์มไนแบ็กเดก เป็นมอนเตอร์เส้น3 power 9,000 defense 8,000คอสี่จ่าย3เกต
มีแค่นี้เลยครับก็เป็นมอนตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งนะก็ใช้เปิดต้นเกมได้ก็ดีอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดมันตายขึ้นมาแล้วจะแย่หน่อยเพราะแบบเพื่อนเกมไงตอน
อืม อืม
นะครับ แต่ว่าเขาขี้หนักนะแล้วก็แต่ก็ถือว่าสูงเลยนะใช้ได้โอเคครับไปที่ต่อไปครับ
ใช่ ใบต่อไปอาร์มไนกิฟฟินเป็นมอนเตอร์เส้น2 power 7,000 defense 3,000มี3 critical คือมีเทคคือเมื่อการนี้ถูกทำลายเราสามารถจ่าย1เกียรติหากจ่ายเราได้รับพลังชีวิต1หน่วย
ก็การเป็นนี้ก็ดีนะก็คือแบบคุ้มที่จะเล่นเทอแรกเหมือนกันนะแบบเราลงมากลางเนี่ยตีไปสามคีแล้วถ้าเกิดมันตายแล้วก็จ่ายหนึ่งเกตฮิวเนาะ
อืม
ซึ่ง
ใช่
มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะเลยสำหรับตัวนี้ผมว่าใช้ได้แต่ส่วนใหญ่ถ้าสมมติเจอดราก้อนก็จะโดนเผาตายก่อน
อืม
ก็ตามนั้นไปโอเคครับไปที่ต่อไปดีกว่าครับ
ใบต่อไปอาร์มไนเซเวรัสเป็นมอนเตอร์เส้น2 power 5,000 defense 5,000มี2 critical มีเทคบัดดี้กิฟต์แล้วก็มีเทคแอคเราสามารถนำมอนเตอร์อาร์เมอร์ไนท์หนึ่งใบบนสนามที่มีไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าเข้าสู่ soul ของการ์ดใบนี้ แล้วก็มี ฟูลไฟเราสามารถคอเอ้ยเราสามารถถอด soul หนึ่งใบจากมอนเตอร์นี้เพื่อทำลายมอนเตอร์บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบและก็มีเทค soul guard ก็คงไม่เป็นยากนะ
ครับผมก็ถือว่าดีนะก็คือสามารถกินพวกพ้องเนี่ยที่แบบไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าได้ก็แบบไซส์หนึ่งไซส์ศูนย์นั่นแหละเข้าไป แล้วก็สามารถเติม soul ให้ตัวเองได้หรือเราจะเอา soul นั้นมาเป็นกระสุนเคลียร์บอร์ดก็ได้ก็แบบไม่ต้องไปเทกับตัวใหญ่ๆเนี่ยเราก็ฆ่าทิ้งได้เลยนะเราถือว่าใช้ได้อยู่
อืม
นะครับแต่ไม่คำพูดนะ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเคครับไปที่ใบต่อไปเลยครับ
ไม่ใช่ ใบต่อไปอาร์เมอร์ไนท์มิโนทอร์เป็นมอนเตอร์ไซส์2 power 5,000 defense 5,000มี3 critical
ครับก็เป็นตัวที่ stack กลางๆก็คือแบบมัน5,000 5,000ไงแต่ว่ามีสามคีเออก็แบบ
อืม
หนักๆเลยแล้วก็พอยืนแทงได้บ้างนะสำหรับตัวนี้ โอเคครับไปที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
อืม ใบต่อไปอาร์เมอร์ไนท์โอเกอร์เป็นมอนเตอร์ไซส์หนึ่ง power 5,000 defense 3,000มี2 critical
ก็เป็นตัวง่ายๆแล้วตี5,000สองทีก็เหมือนเฮาส์เลเปียนั่นแหละประมาณนั้น feel
แน่ แต่ชอบคำพูดเหลือเกิน
ยิ่งอาวุธมากยิ่งทรงพลังยิ่งเกาะมากยิ่งแข็งแกร่งขึ้นนั่นเหมือนเดิม
ไม่ชอบมากแต่ดู defense ดิ
3,000แต่ว่าเกาะยังไม่มากพอไง
บอกยังไม่มากพอนะ
ใช่ครับผมโอเคนอกนั้นไปต่อที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
อ่ะใบต่อไป Armor Knight Hellhound เป็น monster size 1 power 5,000 defense 6,000 มี1 critical ไม่มี call cost มี text เป็นมี text คือ Hellhound เมื่อการ์ดนี้ถูกนำเข้าสู่ soul ของความถูกนำเข้าสู่ soul จากความสามารถของ monster Armor Knight ของเราได้รับพลังชีวิต1หน่วย สามารถใช้ Hellhound ได้1ครั้งต่อ1 turn ครับ
ก็เป็น monster ที่ได้รับ buff มาเนาะได้รับเทคใหม่ที่เก่งขึ้นนะครับ แล้วก็ stat ก็เยอะขึ้นนะแล้วก็คือแบบพอเล่นอันเนี้ยสามารถเล่นกับเซเบรัสได้นะเติม soul ให้เซเบรัสอย่างเนี้ยแล้วก็ได้คิวด้วยนะ แล้วก็ถือว่าดี stack ก็ใหญ่ด้วยนะ ใช้ได้เลย โอเคครับ ไปที่ใบต่อไปครับ
ใบต่อไป Armor Knight Wizard เป็น monster size 1 power 3,000 defense 2 defense 5,000 มี2 critical ไม่มี call cost มี text คือเมื่อ item ที่เราสั่งโจมตีสับเมื่อ item ของเราสั่งโจมตีเราสามารถนำการ์ดนี้จากบนสนามเข้าสู่ช่อง gauge ได้
ก็เป็นการ์ดที่สามารถใช้เป็นตัวเสริมได้แบบเราเอาไปตีอย่างเนี้ย แล้วเราก็สามารถใช้ item ตีเพื่อเอาตัวเขาเปลี่ยนเป็น gauge เพื่อเราอาจจะไปเล่นมุกอื่นต่อก็ได้นะ เออก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ได้รับ buff มานะเพราะครั้งก่อนเมื่อก่อนไม่มีเทคนะตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดนะครับ โอเคครับไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใบต่อไป Armor Knight Eagle เป็น monster size 0 power 4,000 defense 1,000 มี1 critical ไม่มี text ครับ
ก็เป็นการ์ดหน้าเดิมเลยใบเดิมๆตัวมีตัวเดิมเลยฮะก็ถือว่าเป็นการ์ดใบหนึ่งที่ใช้ได้อยู่เพราะเขาเป็นไซส์ศูนย์ไงยืนกับไอตัวนั้นได้นะไอ
power ค่อนข้างสูง
แบบเด็กใช่ครับก็ power ก็สูงนะ4,000เนี่ยแถมมันเป็นไซส์ศูนย์ไงคือเข้าเงื่อนไขให้เซอร์รัสกินก็ได้ หรือว่าแบบจะเอาไปยืนในเลนกับตัวอื่นๆก็ได้ถึงเขาจะไม่มีคีย์เยอะแต่เขาก็มีพลังที่ใช้ได้เลยนะครับผมโอเคครับไปที่ใบต่อไปครับ
ไปต่อไปโลหิตฟาดฟันเป็นการ์ดเวทมนต์ไล่การ์ดใบนี้ได้เมื่อเราไม่มี monster อยู่ในช่องกลางแค่เขาคือจ่าย1 gauge text คือทำลาย monster ที่มีไซส์1หรือ2บนสนาม1ใบครับ
ก็เป็นการง่ายๆนะสำหรับใบนี้ก็ค่อนข้างดีนะ เพราะส่วนใหญ่อะในยุคนี้เนาะเขาเรียกอะไรในจักรวาลนิวไดเริ่มใหม่ มันยังไม่มีไซส์3เยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์1 ไซส์2
อันนี้เป็นบนสนามใครก็ได้หรือเปล่า
ใช่ครับบนสนามใครก็ได้ก็เราอาจจะฟาดกับตัวเองก็ได้เราก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะเราก็ไปฟาด
เพราะเขาพูดว่าบนสนาม1ใบ
ครับสนามเราก็ได้ครับ อาจจะมีแบบความสามารถแบบถูกทำลายแล้วเกิดเทคอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้ แต่ว่าแนะนำว่าไปฟาดฝั่งข้ามดีกว่านะครับพอดีวันนี้ก็เคลียร์ไซส์2ได้เคลียร์ไซส์1ได้นะครับ ก็ดีก็ดีโอเคครับไปที่ใบต่อไปครับ
ใบต่อไปฝ่าวิกฤตเป็นการเวทมนต์ไล่การ์ดนี้ได้เมื่อพลังมีพลังชีวิต5หน่วยต่ำกว่า cast ก็คือจ่าย1 gauge Text คือจั่วการ์ดสองใบสามารถไล่ฝ่าวิกฤตได้1ครั้งต่อ1 turn ครับ
ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างทำมา
ค่อนข้างใช้ได้เลย
มันก็ดีนะ
ผมว่า
ถ้าเกิดเราเหลือ5หน่วยเนี่ยเราก็สามารถเติมมือได้2ใบนะนะ
1 gauge 2ตัว
แล้วก็
ค่อนข้างได้อยู่
อาจจะได้การ์ดปิดเกมแบบนี้ก็ได้เลยนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อาจจะไม่โกงเขากับเวทในตำนานอย่างไรวันก็เลย นะครับก็ ไปต่อที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใบต่อไปผนึกสี่ทิศเป็นการเวทมนต์ร่ายการ์ดนี้ในระหว่างการโจมตีของเธอคู่แข่งและเราไม่มี monster ในช่องกลางเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตี
Feeling ก็ประมาณโล่แหละสำหรับการ์ดใบนี้นะ ก็เป็นโล่ที่ไม่ได้ผลเพิ่มเติมนะแต่ก็เป็นการ์ดการง่ายๆใบหนึ่งนะก็คือแบบสมมติเขาต่อย4
อือฮึ
ครั้งมันเราก็ไม่โดนแล้วไง ยุคแรกๆไม่ต้องกลัวขัดเวทด้วย นะครับก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างใช้ได้การ์ดกันโอเคครับไปต่อที่ใบต่อไปเลย
ใบต่อไปเดินลมปราณเป็นการ์ดเวทมนต์ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อเราสวมใส่อาวุธและเราไม่มี monster อยู่ในช่องกลางเราได้รับพลังชีวิต4หน่วยพลังชีวิตที่ได้รับลดลง1หน่วยตามจำนวนเดินลมปราณของเราในช่อง drop การ์ดนี้ใช้ได้เพียงเทื่อละครั้ง
ก็เป็นการติดชื่อนั่นเองนะก็ดีนะสำหรับอันนี้สามารถคิวได้ตั้ง4เนี่ย แล้วก็
อือฮึ
ถ้าเกิดมีใน drop อีกก็คิวได้น้อยลงนะแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคิว4เงื่อนไขก็ไม่ยากด้วยนะครับก็ค่อนข้างมีประโยชน์อยู่นะครับผมโอเคไปต่อที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
อืม ใบต่อไปหอกวิปลาสเป็น item มี power 5,000มี2 critical equip cost จ่าย2 gauge การ์ดนี้มี penetrate
ก็การง่ายๆนะก็คือ มี power 5,000 แล้วก็เอาไว้เจาะมอนช่องกลางเขาทำ damage นั่นก็การง่ายๆแหละประมาณนั้นนะครับก็ตีแรงใช้ได้อยู่โอเคครับไปที่ใบต่อไป
มันจะไปหอกลายภูผาหอกทลายภูผาเป็น item มี power 3,000มี2 critical ไม่มีความสามารถ
ก็เป็นการ์ดง่ายๆใบหนึ่งแล้วแค่สวมฟรีแล้วก็ไล่ฟาดเลยนะครับ ก็จะโดนวิชาไข้คนสังขารฟันตายไม่ใช่ไม่เกี่ยว นะครับก็จะเป็นอาวุธง่ายๆ 3,000 นะ2คีย์ก็เอาไว้ช่วยตีเพิ่มรอบแค่นั้นเลยนะครับโอเคครับไปที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
ต่อไปริวบังเกอร์เป็นไม้ตายรายการนี้ได้เมื่อเราไม่มี monster ในช่องกลางแพ็คคอสจ่าย3 gauge เลือกอาวุธหนึ่งใบบนสนามเราใน turn นี้การ์ดที่เลือกได้รับ power บวก4,000 critical บวก2และ penetrate หากอาวุธนั้น stand อยู่สั่งอาวุธนั้นโจมตี
คำถามหนึ่งคำถามก็คือทำไมเขาต้อง nerf การ์ดใบนี้ครับ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยการ์ดใบนี้จะจ่าย2
อืม
gauge นะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันโกงขนาดที่ต้อง nerf เลยในจักรวาลใหม่หรือเปล่านะก็จะกลายเป็นจ่าย3 gauge แทนซึ่ง ก็นั่นแหละครับ แต่โดยรวมเทคก็ยังดีอยู่นะก็คือมันจะเพิ่มให้2คีย์อย่างเช่นเราถือหอกทลายภูผาแล้วกันเพราะมันไม่กิน gauge นะก็จะกลายเป็น power 7,000 ครับแล้วก็2คีย์ pen เนาะไอ้4คีย์ pen ก็แรงอยู่นะ แล้วก็คือแบบ มันง่ายอ่ะแค่นั้นแหละ ก็ประมาณนี้สำหรับใบนี้นะโอเคครับไปต่อที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ โอเคครับก็มาสู่ใบต่อไปเนาะนั่นคือ Armor Knight Cerberus ครับเป็น Buddy Gift นะครับ Buddy Gift ของการ์ดนี้คือ Armor Knight Cerberus เนาะได้ใช้หนึ่งอย่างจากข้างล่างครับคือนำการ์ดบนมือเข้าสู่ soul ของ monster ที่เป็น buddy บนสนามของเราครับ กับเอฟเฟกต์ที่2ก็คือ สามารถสร้างความเสียหายให้มันชีวิตเรา1หน่วยครับแลกกับใน turn นี้ item ของเราได้รับ power บวก 2,000 ก็เป็นการ์ดง่ายๆเนาะเป็นเสริมบุกนะหรือจะเป็นการเติม
อืม
soul ให้ monster ของเราก็ได้นะก็ถือว่าใช้ได้ประมาณนั้นนะครับสำหรับ buddy gift ใบนี้นะครับ โอเคครับ
เชื่อ
แต่ต่อที่ใบต่อไปนะก็จะเป็นหมายเลข17นั่นคือ Danger World ก็เป็น flag ที่ สามารถเล่นการ์ด Danger World กับ Generic ได้ อันนี้ก็คือพูดไว้แล้วกันนะเพราะมันอยู่ในซีรีส์ของบล็อกนี้เนาะ
อืม
ก็พูดไว้หน่อยโอเคครับ ก็ไปต่อไปน่าจะเป็นส่วนของ Rebirth ละ ใบแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของนิทานมายา X b i l i o นะครับเป็น Rebirth เป็น Rebirth ด้วย เป็น item ครับ power 3,000 1 critical ครับ หากการ์ดใบนี้บนสนามไม่มี soul อยู่ครับ การ์ดใบนี้จะไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง ต่อไปครับก็คือเมื่อมี monster นิทานบนสนามเราถูกทำลายหรือนำกลับขึ้นมือครับ สามารถจ่ายความชีวิตหนึ่งหน่วยหากจ่ายนำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ soul ของการ์ดใบนี้ครับ counter act 3ครั้งต่อ turn เมลเฮนเพนิกนะครับ ก็คือเราสามารถ call monster จาก soul การ์ดใบนี้โดยจ่ายค่า cost 1ใบครับ มี soul guard ก็โดยรวมก็ถือว่าเก่งขึ้นใช่ไหมครับคุณเจฟ
ใช่
ก็การ Rebirth มานี้คือเขาจะมีการป้องกันตัวอย่างแรกคือ ไม่โดนยกนะครับ หากไม่มี soul และอย่างที่สองที่ถือว่าใช้ได้เลยนั่นก็คือการที่เวลามอนเราโดนยกหรือถูกทำลายเนี่ยเราสามารถจ่าย1 life เพื่อเอาเข้า soul ได้เลยนะถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนก็คือจะการแค่ถูกทำลายเนาะ ถ้าเกิดถูกทำลายถึงจะโดดได้ แต่ตอนนี้ก็ปรับใหม่นะ แล้วก็ ยังมีอีกเทคนึงก็คือไออันนั้นอะ text counter จะเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นแบบเสกได้3ครั้งต่อ turn ก็ ควบคุมได้คือแบบมันไม่จำเป็นเหมือนเราย่อทีที่เรากะเอาคุมแล้วได้แค่รอบเดียวอะเนาะ ก็ถือว่าดีอยู่โอเคครับมาต่อที่ใบต่อไปเลยเนาะนั่นคือส่วนของ remove rebirth ครับเป็นเวทมนต์ใช้ cost คือจ่าย1 gauge ครับเคาน์เตอร์ถอด soul ไม่เกิน2ใบจากการ์ด1ใบบนสนามครับ คงสงสัยว่ามันต่างจากปกติยังไงใช่ไหมครับสิ่งที่ต่างจากปกติก็คือมันมี
มีคำตอบ
เคาน์เตอร์เพิ่มขึ้นมาครับแค่นั้นเลย นะก็พอมีประโยชน์อยู่พอใช้ได้นะครับสำหรับ ใช้ได้อยู่โอเคครับก็จะเป็นใบต่อไปก็จะเป็นการ์ดแบบซีรีส์ New Drive อีกใบหนึ่งเนาะที่แบบ เป็นการ์ดเสริมนะก็จะเป็นในส่วนของ12นักษัตร ปีชวดนะมิสุเนะก็จะเป็นของ Danger นะไซส์0 power 3,000 defense 1,000มี1 critical ครับก็เอฟเฟกก็คือเมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดใบนี้โจมตีเนาะเราสามารถนำการ์ดใบนี้สนามเข้าสู่ soul item ได้นะแล้วก็หากการ์ดใบนี้ อยู่ใน soul ของการ์ดบนสนามเราครับนักษัตรของเรา12นักษัตรทุกใบเนี่ย power บวก 1,000 ครับ ก็มีแค่นี้เลยนะ
อืม
เทคว่าฟังดูไม่หวือหวานะแต่ว่าอาจจะมีประโยชน์ก็ได้เพราะเรายังไม่รู้ว่า12นักษัตรใบอื่นเก่งแค่ไหนใช่ไหมครับนอกจากพี่มังกรเนี่ยไม่ลงนะ
ใช่
ก็รอดูไปว่าใครต้องจะเล่น deck นี้ก็มีผมหนึ่งคนแหละก็น่าสนใจนะครับสำหรับ deck นี้ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะก็พอสมควรละแล้วก็หลายๆอย่างเนาะ ก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub อีกเช่นเคยนะก็กระดิ่งได้ด้วยก็ดีครับถ้าอยากรู้อะไรอยากสอบถามอะไรอยากแนะนำอะไรก็ที่ใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ